สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้เรามีของใหม่มาโอ้โหเป็นอะไรมาดู น้องๆนี่เลยเข้าไข่ไดโนเสาร์ สงสัย ไดโนเสาร์ของเราอ่ะเริ่มขยายพันธุ์แล้วนะครับตอนนี้ออกไข่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ละ ฟองนี้ ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะดูสิเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะไดโนเสาร์ใกล้จะฟักแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในไข่แต่ละตัวเนี่ย มีอะไรมั่ง เรามาลองแกะกันเลยนะคะว่าเจ้าไข่ไดโนเสาร์พวกนี้ จะมีลูกทุกตัวหรือเปล่า นะไดโนเสาร์พวกนี้เริ่มขยายพันธุ์เริ่มจากฟองนี้ละกันสีเหลือง ว้าว ฟิงโอ้โหเป็นไดโนเสาร์มีปีกนะฮะสายพันธุ์มีปีก นี่เลยวางไว้ก่อนหนึ่งตัว นะฮะ ฟองที่สองสีแดงละกัน แทนแทนแทนว้าเจออีกแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะมีไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นอีกหลายตัวเลย นะฮะตัวที่สองนะฮะ สงสัย ไม่ได้กินข้าวนะฮะไดโนเสาร์ผอมเลย อ้าวใบที่สามสีแดงเหมือนเดิมก่อนละกัน อุ้ย นี่เลยคอยาวนะฮะมีหลายสายพันธุ์ ฮะ จึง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 สีเขียวนะฟองที่สามมาลุ้นกันอ้าวนี่สีเขียวข้างในก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน นี่เลยสี่ตัวแล้ว เป็นไงน้องๆสี่ตัวแล้วอ้าวตัวนี้ตั้งไม่ได้อ้าวฟองที่ห้านะฮะสีเขียวเหมือนกัน นี่ห้าฟองแล้ว เรามาแกะไข่ของไดโนเสาร์กันเลยฟองที่หกอุ้ยสีแดง ต่อสีแดงนะฮะจึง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  นี่เลย อ้าวมาต่อนะฮะ ไปที่ อีกแล้วสีแดงเหมือนเดิมนะฮะสายพันธุ์มีปีกแล้วก็ต่อด้วย สีเขียว สีข้างในเป็นสีแดงนะฮะไม่เหมือนกับข้างนอกเลย สงสัย ผิดสายพันธุ์แน่เลยแล้วก็มาต่อด้วย ใบนี้นะฮะสีแดงข้างในสีแดง ใกล้แล้วนะฮะเหลืออีก3ฟอง มาเลยฟองนี้จิ้วเป็น สีเหลือง แล้วก็อีกใบหนึ่งอุ้ยตัวนี้เป็นบินได้ตัวนี้มีปีก โอเค ไปสุดท้ายมาลุ้นกัน แทนเป็นอะไรจ้าเป็นสัตว์ไดโนเสาร์กินเนื้อโอเคทั้งหมดมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวโหลหนึ่งพอดีนะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ